สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคน มื้อนี้ก็ บ่าวกุ้งกับสามิง มาปลูก ต้นม่วงพี่น้อง ต้นม่วงหยังสามิง
สบายดีจ้าพี่น้อง ต้นหมากม่วงแอปเปิ้ลเลย
อืมมะม่วงแอปเปิ้ล
ม่วงแอปเปิ้ลหรือว่าบ้านซามิงเอิ้นว่ามะม่วงกำปั้นพี่น้อง
มะม่วงกำปั้นหรือว่าอยู่ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นมะม่วงแอปเปิ้ลเนาะ
เพิ่นอาจสิเอิ้นได้หลายแบบ
มาปลูกไว้พี่น้อง <laughs> ก็เฮ็ดรั้วคักแน่
ยันแบ่งัวควายมากินพี่น้องเฮ็ดข้าวบ่ถึง มีหมากลำไยป่งมานำพี่น้อง
มีทั้งหมากลำไยหมากแอปเปิ้ล สองซ้อนเลย หมากลำไยปลูกใส่กันแล้วก็ได้เฮ็ดบัดเวลามันใหญ่ขึ้นเราจึงเจียนะออก
แม่จะแยกออกก็ได้นะ
อืม ทางอากาศสร้างเพิ่นกำลัง กำลังสิขึ้นหลังคาเฮ็ดเฮ็ดโครงหลังคา ได้บ่สามี
ได้ ป้าหาก็จะมีหาเด้อ
เอาให้ใหญ่ให้สูงเด้อ <laughs> เอาอันนั้นใส่ให้เอาฝุ่นตัวนั้นใส่
ฝุ่นเพีย ฝุ่นมันเป็นผักได้เนี่ย
ฝุ่น ฝุ่นจูดคักแล้วฝุ่นสุดยอดแล้วแหละ
ฝุ่นไฟใหม่เนาะเดี๋ยวเป็น
ปลูกแล้วก็รดน้ำซุ่มซ่ำเด้อสามีเด้อ
จ้า
สามแล้วก็เฮ็ดโครงหลังคากันอยู่ เอาอันนี้แหละเป็นฝุ่นเนาะสามีเนาะ
นั่นแหละมันนะเนาะ เป็นฝุ่นคักได้พี่น้องนี่
ก็บ่กุ้งได้หัวก็ยังสิสะเอาพี่น้องแล้วก็ปลูกมักโมมักแตงเนาะ ปลูกมักแตงมักถั่วก็ได้เนาะ
จ้า ปลูกหมากไม้กินหมากพี่น้อง
ปลูกมักถั่วมักแตงนี่ได้กินไวพี่น้อง สองสามเดือนก็ได้กินแล้ว
ปลูกผัก
<laughs> ได้เก็บขายนำเนาะคันว่าเป็นหลาย เอาพี่น้อง
ให้สูงให้สูงเด้อ
สำเร็จบัดนี้ เอารดน้ำรดหยัง นี่มาหดคู่มือแล้วพี่น้อง <laughs> สิได้มาหดเช้าแลงเช้าแลง ก็ปกติก็เฮามาอยู่แล้วเนาะ
แม่นปกติก็
ก็มาหดนำเลย
มาคู่มือ
เพื่อเฮือนแล้วเขาก็ได้หลายต้นเติบพี่น้องก็ค่อยๆปลูกไปนำ อ้าว
ซึมไปเลย
แต่ว่า มื้อนี้สิมาเฮ็ดรั้วต่อพี่น้องเอ้ย
ให้บ่กุ้งเพิ่น ตอกไม้ใส่จ้าพี่น้องต้นไม้ก็แล้วแหละสามิงปลูกรดน้ำ มีหมากลำไยนำ เบื้องละสองบ่เฮ้ย
มาสองอันพอแล้ว
ใส่เบื้องละสองอันพี่น้อง
กันงัวกันควายซื้อ
จ้า <laughs> ด้านพูนสร้างเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเพิ่น ลมเย็นคักพี่น้อง อ่าประมาณส่ำนั้นเลย จ้า
สูงกว่าเนาะ นี่เนาะ
สูงโพดอ่าเออประมาณส่ำนั้นแหละ คันมันใหญ่ฮะอือเฮาน่าสิเฮ็ดสูงๆเนาะ
โอ้มันใหญ่เขาก็ตอกเพิ่มอีกเอาสัก
พอมันใหญ่หั้นย้านงัวเดะมากัดกินยอดอ่อนๆ พวกบักม่วง
มีแต่งัวอะไรกิน
มันยังน้อยส่ำนี้บ่เป็นหยังดอก พอมันใหญ่เราก็ หาไม้มาตอกเพิ่มใส่อีก ตอกใส่เบิดทั้งสี่ด้านเลยจ้าพี่น้อง เราก็ค่อย
เขาย่วงเขาเอ้ามันบ่ได้สูงปานใด
ได้อยู่ยวงเขาก็ได้อยู่
มันมันใหญ่ก่อนน่ะจึงสิตอกเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเนาะ
จ้า
ทำเท่านี้ก็ได้
เราก็ค่อยปลูกไปเทื่อละอย่างเอาพี่น้องหมากไม้สามิงกับบ่กุ้งก็ยังสิหามาปลูกซะอีก
อีกหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย
ตาม เอฟ ซี เพิ่นแนะนำเข้ามานำเนาะพี่น้อง ทางหน้าปลูกมะยมแล้วก็ทางหลังปลูกเป็นขนุน ก็หาหมากลำไยมาปลูกอีกเฮ้ย บัดมันใหญ่จักหน่อยหากพอได้มีร่มอยู่พี่น้อง อ่าส่ำนั้นเลยอ่าอ่าพอดีกำลังงาม
เนาะ เนาะแล้ว
<laughs>
เห็นปะ
โอเคโอเค จ้า โอเค เหลืออีกข้างหนึ่งจ้าพี่น้อง กะตอกพอได้กันงัวกันควาย กัดต้นไม้พี่น้อง อีกด้านหนึ่ง
คันบ่เฮ็ดหัวนี้บ่ได้กินดอก
บ่ได้กินดอก
บ่เฮ็ดหัวบ่ได้กิน
แห่งดียอดอ่อนๆพวมปลูกใหม่หั่นป้าแห่งหวานคักหน่อย
ของมักเพิ่นแล้ว
แห่งของมักเพิ่นแหละ พอแลงๆช่วงแลงๆหั่น งัวควายกลับคอกหน่อยเนาะ ช่วงแลงๆหั่น มาเป็นฝูงแล้วแหละพี่น้อง บ่มีหัวนี่ก็โย่ สนุกเพิ่นสิกินแหละ ตอกอีกด้านนี้แหละก็แล้วพี่น้องเสาเฮาเอ้ยหัวเฮาหัวต้นไม้ <laughs>
บ่เป็น
เว้าผิดขอโทษเด้อจ้าพี่น้อง ทางด้านผู้สร้างเพิ่นก็ ทุบเสา ตีแบบ แม่นบ่เอ่ย เพิ่นตีแบบพี่น้องเตรียม
ตีแบบ ตีแบบ ต่อเสา
จ้า
งาน ก็ เริ่มคืบหน้าแล้วพี่น้อง ทางทราบเพิ่นก็กำลังตีแบบ ตีแบบ
ต่อเสาขึ้นไปเนาะ
บนต่อเสาเพราะว่าบ่กุ้งสิต่อเสาขึ้น ห้าสิบเซนเพราะมันต่ำราคามันต่ำเนาะ สิบ่งาม
จ้า
ต่อเสาขึ้นไปอีกแล้วก็ ประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อแล้วต่อเสาเพิ่นมัดเหล็กมันนั่นเด้ ต่อเสาแล้วแล้วก็ เรียบร้อยมาขึ้นโครงหลังคาตัดหลังคาแล้วก็จะตั้งเสาอีกทางหน้าพี่น้องสามเสา
จ้า อีกสามเสาเป็นเสาไม้พี่น้อง
เป็นเสาไม้เป็นเสาโซ่เสาอันนั้นมันสิเป็นเสาไม้แดงพี่น้อง เสาไม้แดงเวลาเขากบมันก็สีแดงเจ้าไว้งามแล้วก็ทาสี
ยังจะไว้งามพี่น้อง
ทาสีเอิ้นสีสีสแลกเข้าไปสีทำเงา
สีงามๆ อืมจ้า
มันจะเฮ็ดให้มันจะเฮ็ดให้มันเห็นลายไม้งามขึ้นกว่าเก่าสิวะ
คือไม้แดงนี่ทนเลยเนาะ ขนาดหลายปีแล้วได้พี่น้องนี่
คือไม้แดงกันแล้ว
เอามานี่ยังบ่แตกบ่หยังเลยมันทน สร้างกระถือว่าเพิ่นเฮ็ดไว้พี่น้อง เนาะเฮ้ย
เอ้ย
ขนาดเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวได้เนี่ย
นะ
แต่มือเพิ่นสิอัน เฮ็ดหลังคาแท้ๆเพิ่นสิจ้างอันกรรมกรเนาะ
มือตัดราคามือมุงมือหยังเพิ่นกะเอาสร้างมาอันนี้เพิ่นน่ะจะซื้อต่อเสาจะซื้อกันเลยเพิ่นมาเฮ็ดคนเดียวเพิ่นก่อน
อืมเพิ่น อืม จ้า เพิ่นก็เก่งเด้พี่น้อง
จ้างหลายก็มันเพิ่นก็ได้เหลือบ่หลายจ้างกรรมกรหลายเพิ่นก็เอาสิตัวนี้ไปนำ
จ้าแม่น
สร้างบ้านเฮาเนี่ยแล้วก็
แม่นอยู่เนาะ แต่วันเสาร์วันอาทิตย์หั้นลูกชายเพิ่นก็สิมาซอยพี่น้อง
โอ้ยพอวันเสาร์อาทิตย์แล้วเลย
<laughs>
เสาร์อาทิตย์หน้าก็แล้วต่อได้
เด้เพิ่นเฮ็ดไวได้ ว่าแต่มื้อบอกนี่เพิ่นมาแล้วพี่น้องมาปุ๊บปับแต่แต่เช้าแต่เช้า
ตกลงราคากันแล้วแล้วมาเห็นเลย
แต่เพิ่นว่าเพิ่นก็มี
มีภาระหลาย
มีอันงานทางอื่นคือกันเนาะแต่ก็
ที่มาซอย
มาซอยเราก่อนเพิ่นว่า
ที่มาเฮ็ดให้
เพิ่นก็เฮ็ดไวเติบได้
นี่แหละพี่น้องว่าถือข้อ ว่าถือกันเนาะ
จ้า
คนหักแพงกันว่ากันง่าย
บ่ยากดอกบ้านเรามัน คุยกันเว้ากันเข้าใจแล้วก็แล้วพี่น้อง
บ่ว่าเรื่องราคาว่าเรื่องช่วยเหลือ ว่าเรื่องซอยกัน
ช่วยเหลือน้ำใจพี่น้อง
ว่าเรื่องซอยกันน้ำใจกัน
หัวเฮากะสำเร็จพี่น้อง
สำเร็จพี่น้อง
แล้วเรียบร้อยพี่น้อง
ต้นม่วงให้เป็นได้ไหม
ต้นมะม่วงกับ
รถมา
ลำไย
ดุมาหดหดเสาหดแรงหดเสาหดแรงเดี๋ยวมันก็ใหญ่
กะเฮาก็มาคู่มืออยู่ดอกพี่น้อง
ไอ้ฝุ่นเขาก็เอาฝุ่นนี่ครับพี่น้อง เป็นฝุ่นที่เขาจูด จูดอะไรนะพวกใบไม้ใบตองมันชี
จูบ
เป็นฝุ่น ทำปุ๋ย
แม่นจ้าชำพุยไปแล้วปลูกหากอัน
ทำปุ๋ยไปเลย
เอ้ย
ปุ๋ยธรรมชาติ
<laughs> จ้าพุยธรรมชาติ สามีก็ว่าผิดว่าถูกกับพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องมีแต่เฮามา หดสามีกับบ่กุ้งก็มาคู่มือ มาจอบเพิ่นคู่มืออยู่ดอก เรียบร้อย
เอาภารกิจทำมันนี่ก็ถือว่าสำเร็จแล้วตอนนี้
สำเร็จไปอีกขั้น
ก็ทางด้านแล้วก็ ปล่อยให้สร้างเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดไป เนาะ
จ้า
มันเป็นเวียกเพิ่นเฮาก็เฮ็ดเวียกให้พี่น้อง ที่ในเฮ็ดนี่ไปดินเฮาก็ปลูกยังยังสิปลูกอีกหลายอย่างไง
จ้าคอยเฮ็ดไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย
ค่อยค่อยว่าจะจะปลูกอัน หมักทุเรียนมันก็สิเป็นอยู่บ่เนาะ
ทุเรียนนี่บ่
อยู่บ้านเฮานี่มันก็สิหมากอยู่บ่
กะยังบ่ค่อยยังบ่เคยเห็นเนาะว่าเรือนผู้ใดสิปลูกต้นหมากทุเรียนแต่ก็ลองเบิ่ง
สิเฮ็ดไปเลยทางหน้าพอแล้วทางหน้านี่เฮายังสิสร้างสาอยู่และสิปลูกแบบนี้พี่น้อง จะปลูกเป็น เป็นหัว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 อ้อมดินเลย
จ้า
เนาะ
จ้าแม่น
ส่วนทางหน้ายังสิบ่พาปลูกเพราะว่าทางหน้าเฮาสิถมดินก่อน
ยัง ถมดินก่อน
ถมดินแล้วก่อนทางหน้ามันลุกแห้งนี่
อืม
ยังสิถมดินเลยหลายรถสิปลูกจะอ้อมอ้อมไปเลย อ้อมไปเลย
เออ
วันนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วภารกิจเราวันนี้
สำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้อง อ่ะสมิง
ได้ไปแล้วต้นมะม่วง
ได้ไปเลยพี่น้อง
คลิปนี้ก็
สิได้ลาพี่น้องไปก่อนละเด้อพี่น้องจ้า
เอาไว้กันไว้ คลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกใจพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกุ้งบ่าวลาวเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนที่ติดตามกุ้งบ่าวลาวมาตลอดขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาขอบคุณหลายๆพี่น้อง หักแพงอยู่ดีไม่แห้งหมดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้
จ้า
อ ก่อนลากันไปก็ขอฝากช่องลูกชายเด้อน้องอนนท์รัชนนท์แล้วก็ช่องน้องสาวน้องคอนสวรรค์เคสามพี่น้อง
น้องคอนสวรรค์เคสามพี่น้อง
สบายด
อยู่ดีมีแฮงสบายดีี